กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยโสธรค่ะ ได้มีการติดตามและขับเคลื่อนกลไก เพื่อความปลอดภัยทางถนนนะคะ ลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ พร้อมพัฒนาไปสู่ตำบลขับขี่ปลอดภัยค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรค่ะ นายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานค่ะ โครงการรวมพลังขับเคลื่อนกลไกจังหวัดสู่อำเภอและตำบล เพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ ปลัดจังหวัดยโสธรค่ะ นางแสงเสน่ห์เกตกระทุ่มหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดยโสธร และคณะกรรมการค่ะ ได้เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้นะคะเพื่อติดตามการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะและการดำเนินงานตามโครงการรวมพลังขับเคลื่อนกลไก จังหวัดสู่อำเภอและตำบล เพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยโสธรค่ะ
โดยจังหวัดยโสธรนะคะก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นจังหวัดในการพัฒนากลไกการจัดการความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดสู่อำเภอค่ะแล้วก็ตำบล9จังหวัดของประเทศนะคะรวมทั้งจังหวัดยโสธรค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU นะคะว่าด้วยการขับเคลื่อนกลไกจัดการความปลอดภัยทางถนนจากจังหวัดสู่อำเภอและตำบลนะคะปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 ค่ะตามนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยโดยมีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดยโสธรและผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนทั้ง 9 อำเภอค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมก็ยังได้ร่วมกันพิจารณานะคะเพื่อพัฒนากลไกความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่ทุกตำบลตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะทำให้เกิดตำบลนำร่องอย่างน้อยอำเภอละ1ตำบลและเนื่องในโอกาสการจัดงานสถาปนาจังหวัดยโสธรครบ 50 ปีจังหวัดยโสธรก็ได้กำหนดให้มีการขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นวาระจังหวัดยโสธรด้วยค่ะเพื่อที่จะลดการบาดเจ็บนะคะแล้วก็ลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะโดยเฉพาะกลุ่มรถจักรยานยนต์ค่ะแล้วก็รณรงค์ให้มีการสวมหมวกกันน็อกนิรภัยด้วยค่ะคุณภาวิตาคะ
ค่ะ
โดยสวมทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะโดยใช้กลไกระดับจังหวัดค่ะระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลทุกแห่งพัฒนาไปสู่ตำบลขับขี่ปลอดภัยต่อไปค่ะ
ค่ะถือว่ารถจักรยานยนต์ก็ยังเป็น อันดับหนึ่งนะคะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทุกเทศกาล
ค่ะยังไงก็อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งคาดเข็มขัดด้วยใครที่ขับรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนอก